อย่า บ่าเดี่ยวชะนีหลาย ป้อจายเหลือน้อย ส่วนใหญ่ป้อจายสมัยนี้ย่องฮู้ขี้กั๋นหมดแล้ว อู้ได้แม่นก่อ อันนี้มันบ่ใจ้อยู่ในเวลาราชการไง ต้องขอกราบขออภัยสำหรับกำอู้กำจ๋านะคะ ขอกราบขออภัยกำอู้กำจ๋าตี้จะดำเนินก๋านแสดงต่อจากนี้ไป เนื่องจากว่าเฮาบ่ได้แบบว่ามีความฮู้น้อยอยู่ ว่านี่คือสถานศึกษาเป๋นสถาบันอันทรงเกียรติ เวลาอู้อย่างในอย่างเอี้ย บ่ดีอู้อย่างหยาบคาย แต่มันบ่ใจ้ออกมาจากนิสัย แต่มันเป๋นสันดานของข้าเจ้า ถ้าเกิดว่าขึ้นมา สวัสดีนะ สวัสดีทุกๆ คนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ราชภัฏนะ วันนี้เรามีงานนะ เตียวกองล่องกาดนัดราชภัฏเจียงฮาย อุ๊ย ตายตาย มีกาดจิ้นปิ้งนะ ย่างไปตังใดมันก็ได้นะ มีกาดจิ้นปิ้งนะ เดินไป ลูกจิ้น กาดจิ้นปิ้ง ผัดไทย แค่นี้จบเลยนะ ไปฝั่งนี้บ่มีหยัง เสื้อยืดเตียวยีนตึงมวลเลยนะ ล้อเล่นนะเจ้า ทุกอย่างเป๋นภูมิปัญญาปี้น้องเอ๋ย เวลาวันนี้เฮาป่อยหื้อ เขาฮ้องว่าเป๋น เขาฮ้องว่าผู้จัดการตั๋วน้อยๆ ของเฮานะเจ้า หื้อริเริ่มในก๋านค้าขายกั๋นนิดหน่อยนะเจ้า แต่บัวบานค้าขายมาตั้งแต่ ป.2 แล้วนะเจ้า แต่ก่อนนี่ขายมาตลอด ขายยานะคะ ร่ำรวยเงินทอง ยาคูค่ะ ยาคู ส่งตลอด แหม อี่น้องนี่ใค่หัวเกินก้าตั๋วกูขนาดเลยค่ะ อย่าแอ๊บค่ะคุณ อย่าแอ๊บ คนเมืองด้วยกั๋นนะเจ้า ตะกี้ขนาดฮ้องจิตนี่ขนมจ๊อก จอปอหอนึ่งไก่ โห ซึ่งบางคนหันหน้ามา อะไร มันแปลว่าอะไร ตอแหล มันมีคลิปตี้บัวบานตี้เขาเอาไปลงอะ ลงแต่วาเนี่ย แต่วาวันซืน ลงแต่วาวันซืน บ่าเดี่ยว 800 กว่าไลก์แล้ว 800 ไลก์ แต่แหม 1,000 กว่าไลก์หั้นเขาบ่ได้ไลก์ เขาไล่กูออก มีคนเข้าไป กูฟังไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็เลยโพสต์ไป เอ๊ะ มันเป๋นคนตี้ไหน มับราชภัฏเชียงราย ฟังไม่รู้เรื่อง พูดหาเลยไม่รู้ ตอแหล มึงอย่าทำตัวติดหรูทั้งที่ยังกู้ กยศ. นะคะ อย่า หันหลายคนเลย เวลาเดินไปไหนนี่ก๋ำไอโฟน ก๋ำกระเป๋า กระเป๋าแบบว่ากระเป๋าแบบว่า ชาแนล แม่สายกั๋นแก๊กกูด้วยอะ สะปายปุ๊บก็เต้าใด ก๋ำโทรศัพท์ไอโฟน 5 มา แล้วแป๋งหน้ากวนตี๋นเนี่ยนะ ไปนั่น มันต๋าย บ้านมึงอยู่แม่สลองในนี่กูฮู้อยู่ ให้ตายสิ ถ้าจะหื้อบัวบานขึ้นมาอู้หวานๆ นี่เป๋นไปได้ยากนะเจ้า นอกจากว่าจะเล่นในวัด ขนาดกูจะอู้ฮู้ขี้กูยังหันหน้าไว้ตางนอก <laughs> หน้อยหนึ่ง ฟังได้หรือเปล่า ได้นะ ใครใค่ฟังฟัง ไม่ใค่ฟังเชิญ ไม่ง้อค่ะ ทุกวันนี้ ใผใค่ถ่ายรูปก็จะถ่าย ใผก้ำกำมือก็จะกำ ถ้ากูดังมากูบ่ปากห่อใผเลยนะ ล้อเล่น <laughs> ฮ้องเพลงดีกว่า วันนี้ต้องขอกราบขออภัยนิดนึง เนื่องจากว่ากำอู้กำจ๋านะเจ้า หรือว่าเสียงฮ้องเพลงก็ต๋าม มันแหบวันนี้ บ่ใจ้อย่างนั้น แต่คืนโดนของแข็ง สามีกระแทกปากนะครับ แล้วผัวก็บ่ใก้บ่ไก๋ ผ่อตำตึก วจ นี่เต๊อะ อย่า อย่า หุยหุยเนี่ย ชะนีบ่มีผัวระวังตั๋วไว้ให้ดี มึง อย่า อย่า เออ แหม เกิดเป็นหญิงนมเล็กมันแสนเศร้า เกิดเป็นชายไม่เก่งเด้าก็ไม่ไหว เกย์กะเทยไม่เก่งอมก็เศร้าใจ เกิดเป็นทอมถ้านิ้วไม่ไวมึงไม่มีเมียนะ โอเค วันนี้ดีใจมากนะเจ้า ปะ เหมือนกับมาเยือนถิ่นเหมือนกั๋น เพราะว่าหันในอี้กูเฮียน วค นะคะ โอ้ ราชภัฏนี่เด้อ วค นี่รุ่นแม่แล้ว แม่จบ วค บ่าเดี่ยวแม่ก็เป๋นครู บ่าเดี่ยวนี้บัวบานก็ได้ต๋ามรอยของคุณแม่มาเฮียนราชภัฏเชียงราย ในนิเทศศาสตร์อยู่ตางใด เพราะกูเฮียนนิเทศไง นิเทศอยู่ไหน สมัยรุ่นกูแต่ก่อนบ่กระแดะอย่างอี้นะ ล้อเล่น อยู่ปีอะไรแล้วอะ ปี 3 โห รุ่นปี้กูนี่ กูปี 1 มา 5 ปีแล้ว อ่ะ มาฟังงานเพลงช้าๆ สักหนึ่งงานเพลงแล้วกันนะจ๊ะ ย่อ
จะไปพูดขนาด
กูบ่ได้เยียะหยัง กูตั้งท่า บ่เป๋นหยัง กูลอยได้